ก็สวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมก็อยู่กับผมนะครับนายต้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับวันก็มาอยู่กับผมตัวเฮียอีกแล้วนะครับทุกคนครับผมตอนเนี้ยตัวเฮียผมได้มารีวิวแล้วเว้ยเออก่อนก่อนจะได้มารีวิวนะทุกคนก็ต้องผ่านมาอีกวันหนึ่งเลยนะครับผมมาตัวเฮียตัวนี้นะครับผมตัวเฮียนี้เลยย่าใช่ก็ประมาณนี้ทุกคนก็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 ตัวเฮียมันก็เออแปลกๆไปหัวมันก็เออนี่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 โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่นี่นี่โอ้โอเคก็โอเคไม่ใช่อะไรหรอกโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมหรือกดพลาดมาดูคลิปนี้นะครับทุกคนครับไหนๆก็พลาดมาดูแล้วแล้วก็กดมาดูเลยดีกว่าทุกคนครับประมาณนั้นทุกคนครับก็ฝากกันรับชมคลิปให้จบด้วยนะครับผมทุกคนครับก็กดไลค์กด แชร์กด subscribe ก็ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดกดนะก็ ไปดูเลยดีกว่าทุกคนนี่นะครับที่จะรีวิวนะครับทุกคนครับก็เป็นผลตัวเชียนั่นตัวเฮียนั่นเองนะครับผมก็ผลตัวเฮียนะครับผมคือเฮีย skill นะครับผลก็ออกเป็นสีน้ำตาลอยู่ในระดับสีแดงนะทุกคนครับผมผลอยู่ในระดับสีแดงคือผลน่าจะเป็นผลแรงนะครับผมผลตัวเฮียแรงมากนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนครับผมผลตัวเฮียแรงแรงมากนะครับโดนก็ลองแปลงร่างเป็นตัวเฮียดูนะครับผมนี่ตัวเฮียคือ skill Z นะครับผมกดเป็นตัวเฮียอืมตัวผลตัวเฮียลงน้ำไปด้วยทุกคนใช่ลงน้ำได้นะครับผมว้าว is magic โอ้ตัวเฮียต้นไม้ skill skill การล่างก็คือ skill Z อ่า cooldown น่าจะหนึ่งวินะครับนั่นอืมก็และ skill ที่มันมีนะครับที่มันมีติดตัวก็คือได้ดูอ่า stat กัน Devil Fruit คือศูนย์นะ Devil Fruit คือศูนย์นะครับมาลองดูครับผม skill X โอ้ทีละร้อยรัวๆนะครับทุกคนครับถือว่าดีนะเนี่ยโอ้ร้อยรัวๆนะอันนี้ขนาดอ่า Devil Fruit แค่ศูนย์เองนะทุกคนนะครับผมก็ฆ่า bandit พวกนี้ได้ easy แล้วทุก X กันใหม่อีกรอบนึงอ่าดูสิโอ้มันมันโดนแบบว่าถี่มากเลยนะทุกคน โอ้มันคืออะไรหางตัวเหี้ยหางตัวเหี้ยหมุนอย่างเงี้ยโอ้ โอ้หางตัวเหี้ยฉันหยอด โอ้ โอ้ ตีเลยดีกว่าทุกคนครับ skill สี่โอ้จ้าเฮ้ยจ้าโอเคมา skill C เลยดีกว่า skill C ครับผมเราต้องเล็งเป็นเมาส์นะครับนี่เป็นอย่างงี้นี่มันยิงอะไรออกไปวะ ชีเค ตัวเฮียปล่อยพลังขึ้นต่อได้ด้วย เย็ดเค โอ้ยแล้วมันปล่อยรัวแล้วเลยนะเนี่ยมันปล่อยอย่างรัวนะครับโอ้ยเห่า เรียบร้อยอู้ damage อย่างรัวเราอยากฆ่าตัวนั้นแล้วมึง
Yeah, boy.
โอ้คิดว่าเวลศูนย์แล้วมีผลตัวเฮียดิแม่งอย่างโกงลงน้ำก็ได้เดี๋ยวดูดูลงน้ำว่ายน้ำอืมนี่ไงตัวเฮียว่ายน้ำได้ตัวเฮียมันก็ว่ายน้ำได้อยู่แล้วนี่หว่าเออไปเออตัวเฮียว่ายน้ำไปเดือดเฮียก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับมาลอง skill อ่า V ไม่มี V มีแต่ C ครับ C เป็นอย่างนี้เลยยิงออกไปเป็นสีฟ้าออกไปแบบพ่นไฟพ่นไฟตัวเฮียพ่นไฟในในโดสรัสก็อ่าผลตัวเฮียดีอย่างหนึ่งคือตัวเฮียสามารถเออโยกหัวแบบเออเออ เออบังไคโรตีได้เลยครับผมดีดูสีการโยกหัวนี่ครับถ้าเกิดโยกหัวขนาดนี้ไม่พอใจโยกหัวอย่างนี้เลยดีกว่าครับผมก็โยกหัวอย่างนี้เลยทุกคนครับเออแต่ skill ไม่มีเอฟเฟกต์นะเสียงเอฟเฟกต์อะ skill ของตัวเฮียเนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์โอ้โหก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณนี้ครับอ่าอีนี่นายจ้านะครับทุกคนอีนี่จ้า ตัวเฮียกัดนะประมาณนี้อ่าก็เดี๋ยวเราลองเอ่อเอา stat ศูนย์ไปลองฆ่าบอสเอเนลดีกว่าทุกคนน่าจะได้นะไม่ก็เป็น Pirate Master อะไรเงี้ยโอเคลองไปกันดูเลยดีกว่าทุกคนครับผมก็ โอเคแล้วก็มาถึงเอเนลแล้วครับทุกคนครับผมแล้วมาถึงเอเนลแบบเรียบง่ายเออตีซี่โอ้เรือเรือเรือชนนะเออมันไปยังไงนะอ๋อไปกับตัวนี้นะคลิกอ่าแล้วคลิกเราคลิกไหมโอเคก็ มีหน้ากูด้วย เราต้องเดินแบบค่อยๆเอ้า what แล้วเราจะไปยังไงโอ้มาได้แล้ว นี่ spawn point โอเคไปลิง ตัวเฮียบินตัวเฮียบินตัวเฮียดัชจัน โอเคครับมาก็ประมาณนี้อ่าแล้วเราลอง skill เลยดีกว่าทุกคนนะครับผมเออแล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไรด้วยเว้ยเครื่องฮาคิ เออกด skill ผิดเนี่ย เออเออเออน่าจะฆ่าไม่ได้นะฆ่ายากนะเฮียเคลือบฮาคิทุกคนเออ ตัวตัวเฮียเคลือบฮาคิโอ้แมนโอ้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 โคตรเท่เลยตัวเฮียเคลือบฮาคิน่าจะไม่ไหวว่ะเออจริงๆน่าจะไม่ไหวทุกคนน่าจะไม่ไหวเนี่ย damage มันน้อยไปไม่ไหว ไม่สู้แล้วไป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  Pirate Master ดีกว่าโอ้ มาแล้วทุกคนโอ้โหแล้วก็โอ้ยนี่ห้าวไปลองฆ่าดูโอ้โอ้กูว่ามันน่าจะไม่ไหวอ่ะอันนี้ยังตีไม่เข้าเลยโอ้ เออ เออ what what the heck oh shit man oh oh my god oh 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 my god oh what the heck oh oh ว้าวทุกคนว้าวระหว่างที่ผมเดินกลับมาผมก็เห็นกับเอ่อ เอ่อถ้ำหนึ่งถ้ำนะก็มันก็รู้สึกว่าเอ่อน่าจะเป็นความผิดพลาดของเกมแต่ว่า เราจะลองเข้าไปดูกันนะนะว่ามันจะมีอะไรหรือไม่โอ้มืดมากเลยอ่ะโอ้ก็ระหว่างที่เราเดินมานี่คือเกาะแรกนะมันอยู่ด้านหลังของเกาะแรกที่มีเอ่อตัวนั้นเอ่อเพื่อนฝูงของฉันแต่ว่าคอเขายาวเกินไป อ่ะแล้วก็เดินมาตรงนี้ว้าวไม่มีอะไรเลยกูเข้ามาทำไมเนี่ยออกไปละโอเคก็ประมาณนี้โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนครับผมก็ตัวที่มีแค่นี้ก็กะว่าจะหาไอ้ผลเอาเวกพวกนี้มันมารีวิวอยู่แต่ว่า มันต้องรอเกิดอะดิประเด็นเดี๋ยวผมรอสามผลนั้นเกิดทีเดียวแล้วผมมารีวิวดีกว่าทุกคนนะครับผมก็ประมาณนั้นใช่โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับดูกันนะครับทุกคนครับกด subscribe กดไลค์ subscribe ด้วยเออใช่กดไลค์ subscribe ด้วยไปละบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย